สบายดีพี่น้องสบายดีแม่แรงนะจ้าเพื่อสักครู่สักคนพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องจ้า
เปลี่ยนเมนูพี่น้องอาหารมื้อนี้
เมนูของหัวหน้าเป็นตาแซ่บอีหลี
อาหารไทยๆนะจ๊ะจะบอกให้
ผัดกะเพรา
ผัดกระกะเพรากุ้งโตโต เนื้อเน้นๆอยาก
ค่ะ
เนื้อ
กินมาหลายวันแล้วบ่มีข้าวเจ้า
เนื้องัวบ่
ซื้อกุ้งที่มาเป็นเดือนแล้ว
โพดโพ
จนกุ้งหายไปหลายโต
สังเกตไข่เฮานะพี่น้องเฮาเราว่าพิซซ่าสิดอก
มื้อนี้วันเกิดน้องน้ำก็เลยเฮ็ดพิซซ่าให้
เอ้า สุขสันต์วันเกิดลูกหลานคำแพง
ไข่เจียว
บ่มีก็เลยจัด
ซอส
<laughs> จัดเค้กให้ร้านสาวบ่ <laughs> เฮาจนว่าเค้กพี่น้องเอ้ยไข่เจียวก็ได้
หน้าพิซซ่าบ่
อืม
ดูหน้าตา
สบายดีพี่น้อง
แซ่บไม่นอนพี่น้องก็ตอนนี้ก็ปอกหน่อไม้จ้า
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งในผัดกะเพราดิ
โอ้เนาะ ใช้ถั่วสีอะไรมัน
พี่น้องจ๋า
กุ้งไทยไทยมือไทยบวงมานก็ถือกุ้ง
มาเปิดกันต้นกินพี่น้องเอ้ยรอสักครู่
แล้วพี่น้อง
บนกบนะ
อ้าว
ต้มหน่อไม้ก็กระเทือนหาย
อะ
มีแต่ดอกไม้มันไม่
อัน
แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง
มา
มาส่องดู
ป้าสมนากินเถอะบ่
พี่น้องเลย
มื้อนี้เมนูไทยๆต้มยำขาหมูผัดกะเพรากุ้งสด
ปรุงใส่บัดนี้
งามโพด
ไข่เจียวซอส
อ่ะปรุงลง
งามโพดกูบอกกล้ากินหรอก
ป้าป้าเข้า
ให้โตเกิน
อืม
เดี๋ยวสิลูกสาวนะ
น้องเอาได้ลูก
ลอยลงมาทำไมลอย
จะไปนั่ง
ข้อ
ไปแล้ว เดี๋ยวหนึ่งไม้สิลง
อ่า
มาอะไรเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งไม้ลง
ปื๊บ
ย้ายไปทำให้จานเขานะคะ
เดี๋ยว
อย่าว่าตูดี
เอาโทรศัพท์เองมาเฮ้ย
เราจะเจ้านะ
เอามาพี่
คอยสิเอาถ้วย บอกคือมอง
ลงมากี่เขาแล้ว
นะมา
แล้วเอาข้าวเจ้าแต่ว่า มาสิ
จานเดียวก็พอก็ได้
อ๋อคนละจาน ทำให้น้องสละเพิ่นว่าบ่เอาหลาย
เฮ้ยงานห้องลงงานห้องลง
เอากับตามใจเมียอ่ะ พ่อบอก โอเค
อืม
อ่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลูกปะลูก
มาดิปะลุงนะ พอ
เดี๋ยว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 
ขอเน้นครับ
ตอบ
ลุง
ยังมาอีกเลย
ส่องประเทศส่องประเทศ
อืมมันไกล
จกประเทน
ไป ไปหาลุงไปหาลุง
ไกลดอก
บองปลาโอนมกบายพี่น้อง
ให้มันเห็นทุกคน
จะงานจะงานจะงานพี่น้องเอ้ย
เสียบเสียบเสียบมีอาหารลาวนำเด้อพี่น้องนี่
เดี๋ยวอย่าพอเอาให้
ก้อยหมักลิ้นฟ้า
เอาเอาลงหลุมตีน
ก้อยหมักลิ้นฟ้านี่แล้วลงลง อันนี้
เอาหายไปหน่อย
อืม
อันนี้
เอาลอยไอ้กิลูกกินน้อยเห็นแล้วแบบกี้
ใส่
อ่า
ลืมบ้าน
มามาโทรศัพท์
ถิ่มไปในสาย
มาโทรศัพท์
ในกระเป๋าก็สิมี
โทรไปเช็ค
แม่นฟ้าออกมาแล้วก็รีบมา
เช็คเขาก่อนและปิดเสียง
เอาเขาเช็คน้ำ ญาติพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวกันฮ้อนฮ้อน
เจ้าจานเดียวบ่ลง
อืมจับเดียวกัน
เอา
อายาเขาได้สองจาน
สองจานไปเลย
จับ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 
มาพี่น้องเข้ามาเลยไหมเฮ้ย
อย่าไปทางลุงจะ
บลวงบลวงบลวง
มันจะอร่อยไหมนะ
พี่บวงบุดวงพี่
อย่าไปทางนี้
เออเต็มทั้ง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้
เด้อพี่น้องเด้อ
ยอ่ะเอาเจิม
สุรินทร์เหลา
เจิมมัน
ฮ้อนพี่น้องฮ้อน
ไข่เจียวหน้าพิซซ่าก่อน
ลองไข่เจียวเบาๆ
อืมไข่เจียวหน้าพิซซ่า
จะเห็นอยู่มิน พิซซ่า
เห็นบ่ไร
เห็นที่พิซซ่าเนี่ย
มันต้องไข่เจียวหมูสับถึงจะแซ่บ
พิซซ่า
ครับครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้ซอยกลางก็มีเนาะโทษทีเด้อพี่น้อง
เลียลวด
หิวแห้ง
จะงานว่ะ
แซ่บอะไร
หิวแห้งโดดเอาสอดเจ้าของลงเลย
ผักเฮากับกินแบบนี้เลยโลด เอากินผักก็ผักลาว
คำเตือน ห้ามหยิบกุ้งเกินสองตัว
คอยเอามาแล้วสาม
อายะ
เฮ้ยเอาออกกันนั่นนะที่เอา
ห้ามหยิบกุ้งเกินคนละสองตัว
กาบน้ำใหม่ใส่
ไอโยขอยขอยยังเขาตายอยู่ตัวหนึ่งไม่เอาไหม
เพราะว่านะสองคนเนาะ
สองคนนะเอามาแล้วสาม
คนละดีคนละ
ยังอยู่ตัวหนึ่ง
เจ้าก็ยิบมาให้ก่อนเฮ้ยกันเจ้าก็กิน
ยืมมาให้เจ้า
อืม
เออปฏิคนบอกกินบ่ค่อยนะ
อืม
เอาลูกจ้ะ
เสียสละ
เสียสละให้ ตักเอาเองโลด ยังหูเลยได้เสียสละ
อร่อยอ่ะ หมูเป็นหมูหน่อยนะเฮ้ย มันยังว่าจะจะผุด
ซื้อสี่เอาไว้ในถุงหนึ่งเอามาสอง
เอาว่าเขา
อ่าเสียสละเอาให้เมีย
พอแล้ว
ไปแล้ว
บริต้มจืดทำบริต้มสับ
ก็แล้วนะก็ เออ
จำ
อยู่กินต้องเต้าหู้ด้วย
เราเน้นมันเราเน้นมัน
คน คนแพงเมียเนาะเจ้าเนี่ยเนาะ
แม่นเลย
อ๋อ เวลาเราดูแบบเมียพี่น้องเจ้า
กินตัวได้มิน
ของลูกสาวยังไม่ทันได้ตั้งให้จนยังเอา
บ่ได้เขาเบิ่งคลิปแล้ว
แล้วใส่สิตั้งให้แม่มึงเทน
อืม
หมดแล้ว
ยังอยู่ในหม้อนะ
ยังบ่
ยัง
เอา
เมื่อไม่ใช่ยังอยู่เลยในหม้อ
กินข้าวได้ป่าลุงกินข้าวน้ำหน่อย
เออไปลงยังไม่หรอก อืมเบิดกุ้งพอจุหาย
อืมแสบเลย พริกกับเผ็ดได้ใจขนาดเลย
บริกินเถิงอ่ะ ไม่ต้องใส่พริกน้ำปลาไปแล้ว
ไม่ต้องใส่กระเพชรแล้วเนาะ
ธรรมชาติของเผ็ดอันนี้
อะไร อืมกินอย่างนี้อยู่คน
อันนี้ต้มยำขาหมูแต่หมูสับพี่น้องแซ่บคือกัน อืม
นี่จะเนี่ยแซ่บๆพี่น้องมื้อเนี่ย
โอ้ยกินหมากลำไยเขาไปแล้วลิ้นซ่าเด้
ฮ้อนข้าว
กินหวานโพด เอามาส่งพัดลมที่
เที่ยวกับป้าก่อน
ข้าวเหนียวหนึ่งจักสิบ มื้อกินข้าว
สอง
อืมต้องเติมอันนี้
อืม
ขยะข้างนอกว่าบ่
ข้าวหุงมาตัดหน้าพี่น้อง
ไปเอาเขาเขาเย็นมันนี่เนาะ
จนบ่มีไผกิน
ข้าวยาได้นี่มันเป็นข้าวหุงพี่น้องข้าวยา
อืมสมเหตุผลบ่แม่นมันเป็นเหมือนบ่พี่น้อง
มันเป็นข้าวเจ้า
อืม เย็นน่ะ
หนูเป็นแล้วจริง
ก็เป็นนะ ยาเลย อ้าว อย่าขึ้นไปอยู่ผู้เดียวตี้
หนูไปโหลดอยู่ในหมุกเหรอ
ยังมาปะ ยังยัง
ไข่เจียวกินก็ข้าวหุงแซ่บนะ
ไม่มา
อ่ะอิ่มน้ำด้วย
มันมีซอสนี่มันแซ่บ
ก็ใส่ซอส เมื่อก่อนกับบจักดอกไปกินที่กรุงเทพ ห้างไข่เจียว เลิกงานเที่ยงคืน
เอาซอสมาให้
เขาเอาซอสเลือกเอามันมีซอสพริกซอสมะเขือเทศเอาบัดกินผัดแซ่บ หลังจากนั้นมากะ เฮ็ดกินเอง
ขาดมาได้แล้วป่ะเนี่ย
อืม มันเข้ากันครับ
ของยังอยู่ว่าเขาทำเหมือนเอง
เอาแล้วเอาขึ้นให้บ่
อืมแบบนี้
ไข่เจียวแซ่บพี่น้องจ๋า
เออกินมาแล้ว
บริกินเทืองแล้วไข่เจียวอะ
เนื้อสาย
อืม
กินได้ไหมเฮ้ยก่อนมากินข้าว
แซ่บ คุณมักซอสหลายๆแล้วก็ใส่ซอสหลายๆเวลากิน
สมมั้นี่
น้อยหนึ่งสมมันหลาย ซอสมะเขือเทศแซ่บ ซื้อมาตั้งโลหนึ่ง ซอสมะเขือเทศ
อืม
บ่ขนมมีดมายังก่อน
เอาเท่าเอาน้ำใหม่มาเลย
มาเอาเผา
อืม
บ่ได้จักเม็ดเม็ดเผามันหมด
เท่ากับบ่ได้บ่
เผาหมด
หนักจังเลย
มันคือบ่เกิดมา
น้องเจดำก็เอาอะ
เปิดเขาเอา
เจดำก็เอาให้ลูกมันเสา
เขาเมื่อ
มา
มันชอบต้องแรงคนหมัก
ทั้งก็เริ่มเกิด เท่านั้นน้องน้อยแล้ววะ
เมื่อวานผัดแม่อีมินกับเจเสเดะ
อืม
สมพอ
น้องจุดคุณ
น้องบ่น้องหน่อย
น้องผัด
ออกลอกอยู่
อีมินอีมินลอยกัน
ทั่ว
น้องกับน้องน้อย
เนี่ยคนจะมาจังมาวะ
อืม
เอาเท่ากับสี่หาคนเจ็ดคนหนึ่ง
มื่อนี้นะ
บักแทนพร้อม
เบดปักแกน
เอาอาหารเนี่ยเพื่อไม่ให้ผู้กิน อาหารเจเนี่ยคือไม่ให้ผู้กิน
รัก
มันบ่แม่นอาหารข้าวเจ้า
เฮ้ย
ลาบมากินไม่
นะ
จะเก่าจะมากิน
กินอยู่กับมัน เอาไว้โอ้ย
มันมีตัวเลือก
บ่มีใครกินขอเอาไว้ตอนใดก็ได้
อืม
กินตอนใดก็ได้เนาะ
หมูพากินตัวนี้ก็กินตัวนี้ซะก่อนเนาะ
แม่นอันนั้นบ่มีปัญญาเฮาใส่กินตอนใดก็ได้
เยี่ยม
กุ้ง โอ้ยว่าแล้วก็ยังไม่ได้ซีมกุ้ง
ตัวเบิด
ป่าบ่ บ่แม่นแม่นบ่
เป็นยังไงเนี่ยขาไก่มันแม่
อืม
กะเพราหมูสิ้นพี่น้อง
แม่นบ่
น้องมาจ่อยใช่ไหมครับ
แซ่บ
เฮ้ยเอาข่าวมาด้วย
อืม กุ้งตัวเบลอ พี่โอเหรอ
เอาหมอมาด้วย
แปดสิบ
แต่อยู่พัน
เอาหมอมาด้วย
ร้อยห้าร้อยกว่าบาทร้อยสองร้อยกว่าบาทสองร้อยสี่สิบ
สองร้อย สองร้อยกว่าบุแล้ว
แม่นบอก
อืม
พี่คนนี้น้ำจิ้ม
ยังสามสิบสองเลย
พี่คนนี้น้ำจิ้ม
เอาพอแล้วจ้ะ ข่าวนี้ก็ได้ขอบอะไรเนี่ยขอเป็นคนลาว
มาเด้อ
อืม
มาป้า
แซ่บ
เอาให้ป้าจ้ะ
ทีหลังของปากเลย
เออข่าวนะ ไปล่ารถอยู่
โอ้ยผมทำอย่างนั้นดอก
โดนๆเนี่ยพ่อตัวนึงพี่น้องเอ้ย
อร่อย
บ่ค่อยได้กิน
มาเด้อ
บ่ได้กินเทิงแล้วผัดกะเพรา
มาป้า
เอาครับผม
จนลืมแล้ว
ครับผมมาพี่บ่ได้กินแล้ว
ปลามีเอาไว้
จักกินตั้งแต่เมื่อใด
เอาระบายมีบ่มากินแม่เลยไม่นะ
เอากินอยู่แต่สวรรค์น่ะเด้
บ่ว่าในเฮือนบ่ได้กินนั่น
ก้อยหน่อไม้นะ
เอาไว้ตอนหมูอันนั้นเดียวตอนป้า ตอนนี้ไปก่อน
ขายบ่ออก บอกตรงๆ
แต่ว่าแซ่บพี่น้องแซ่บดินฟาง
มันมีอาหารตัดหนา
อืม
ขโมยอาหารปานนาครับ
หมดไปแล้ว
บ่ได้ยัง
มันมีข้าวเจ้าเว้ย กินแต่เฮิงเรา
เมื่อพอดีบอกจะมาจะหุง เมื่อพอดีบอก
บ่แล้วนั่งบ่แล้ว
โอ้ยกินจนสิบเบิร์ดเข่านะเดิมกะ
ใครบอกหมดแล้วไปจานหนึ่ง
อิ่มหมากลำไยพี่น้อง
หมดไปจานหนึ่งแล้ว
จานซองติดมาติดติด
ขออนุญาตพี่น้อง แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเอง ไข่ไข่เจียวสื่อคืออยากแซ่บแซ่บ
ไข่เจียวเฮ็ดแห้งแซ่บกว่าอีก
อืม แล้วก็ซอสเข้ากัน
อันนี้อันนี้เปิดมาได้ลุง
เผ็ดเด้
ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฝนมาตกหลายมือนะ
นางมันคือแซ่บวะ แซ่บกว่าซีนมันอีก
ยัง
ปล่อยเนาะ
อร่อยอ่ะ
จานที่สองเนาะ แซ่บไข่เจียวแบบนี้ ไปเห็นพม่าขายไข่เจียวขายดีดีกล่องละสามสิบบาท ไข่สองสองใบอะสองหน่วย สามสิบบาท มันใส่ทุกอย่าง อย่างละน้อยอย่างละน้อยอะนะ ใส่แครอทใส่หัวหอมใส่ใส่กรอกใส่หมูสับใส่ อหย่างใบกะเพราใส่ถั่วใส่อหย่างนะเออ
แบบว่าทรงเครื่องเลยเนาะ เป็นก้อยไข่ไปเลย
คือสิอิ่มพอแล้วเนาะ
ย่างไหนเอาข้าวเหนียวอีกพี่น้องเอ้ย
อิ่มเด้
แต่เขายังบางหลายหนึ่ง
ก้มไม่ได้หรอก
เอาแล้วแหละ
บ่ อย่าเหนียวหรอกเด้อพี่น้องเอ้ยอัดข้าวเหนียวกันตบท้าย
กระปวยกระปวยกระปาก
มาฮอดนี่ก็เสียอำลาพาจากแล้วพี่น้อง
แรกพวกเขาหนึ่ง
บ่ได้กินสามเดือนสี่เดือนแล้วบ่จัก
ขอบใจหลายๆพี่น้องที่ติดตาม
ผัดกะเพรา ไปละอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคน